มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ส่องทะเบียนรถรูปปั้นยักษ์ติดคานสะพานเหมือนครูกายแก้ว วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ได้โพสต์ภาพรูปปั้นที่ติดบนคานสะพานบริเวณ ถนนพระรามเก้าขาเข้า จนทำให้รถติดหนักนะคะ พร้อมกับภาพของรูปปั้นดังกล่าว รูปปั้นติดคานสะพานไปต่อไม่ได้ ถนนพระรามเก้าขาเข้า ใต้สะพานลอยคนข้ามเยื้องพระรามเก้าซอยสิบเจ็ด รถบรรทุก บรรทุกรูปปั้น แล้วความสูงเกิน ยังไปต่อไม่ได้ รถติดหนักมาก ท้ายแถวสะสมอยู่ที่ตรงข้ามโฮมโปรพระรามเก้า หลังจากนั้นมีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิบอกว่า คนขับน่าจะรู้อยู่แล้วว่าความสูงแค่ไหน เข้าเมืองได้ ถ้าพลาดนิ้วหรือสองนิ้วยังพอเข้าใจ นี่สูงเลยเยอะขนาดนี้จงใจชัดๆ จงใจให้เป็นข่าวแบบนี้ต้องปรับให้หนักที่สุด แล้วยึดรถบรรทุกไว้ดำเนินคดี มันถึงจะเข็ดหลาบ โอเค ได้โปรโมทแล้วจบ ฮือฮาแห่ส่องทะเบียนรถรูปปั้นยักษ์ติดคานสะพาน เหมือนกับครูกายแก้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ